คลิปเก่า สองพันสิบเก้า ถูกแชร์ว่อนโซเชียลสาวคนสนิทเข้าไปขอถ่ายรูปคู่หนุ่มกะลาหลังเวทีคอนเสิร์ต แฟนคลับคอมเมนต์สนั่น เป็นประเด็นที่ร้อนระอุทั้งโลกโซเชียล สำหรับกรณีของนักร้องชื่อดังอย่างหนุ่มกะลา ที่ได้ออกมายอมรับว่าตนเองคือนักร้องหนุ่มเสียงนุ่ม ตามกระแสข่าวที่กำลังเป็นที่พูดถึง โดยเจ้าตัวยอมรับผิดทั้งหมดและได้ยืนยันประกาศตัดความสัมพันธ์กับสาวมือที่สาม ส่วนทางด้านภรรยา จูนเพ็ญชุลีก็เตรียมเซ็นใบหย่าภายในสิ้นเดือนนี้ อีกทั้งยังได้เตรียมดำเนินการฟ้องร้องบุคคลที่สามเป็นเงินจำนวน สิบ ล้านบาท ชาวเน็ตขุดคลิปเก่าสาวคนสนิทขอหนุ่มกะลาถ่ายรูป เมื่อทั้งฝ่ายหนุ่มกะลาและจูนเพ็ญชุลีได้ออกมาชี้แจงข้อเท็จของตนเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่าเรื่องราวนี้ก็ยังคงเป็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งได้ออกมาแชร์คลิปเก่าเมื่อปี สองพันสิบเก้า เป็นคลิปที่มีสาวคนหนึ่งได้เข้าไปขอถ่ายรูปกับหนุ่มกะลา ด้านหลังเวทีคอนเสิร์ตของร้านอาหารแห่งหนึ่ง โดยได้ระบุข้อความในคลิปวิดีโอว่าคลิปนี้น่าจะปี สองพันสิบเก้า หรือนี่อาจจะเป็นสารตั้งต้นของความรักครั้งนี้ ทางด้านชาวโซเชียลทั้งหลายก็ได้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์มากมาย อาทิคลิปนี้คนถ่ายช่างถ่ายติดเก่ง ถูกคนเกินขอบคุณเจ้าของคลิปโลกช่างกลม คลิปแต่ละคลิปของพี่หนุ่มไม่ต้องไปหาเพลงใครมาใส่นะ เพลงตัวเองนี่แหละเข้าตัวทุกเพลง ใส่พานมาถวายถึงที่เลยเนอะถึงว่าถูกดี เดินหนีดินตาม คนแอบถ่ายคือเก็บคลิปมานานมากสุดเลย พิเศษจังเข้าไปได้ใกล้ชิดและนานขนาดนั้น พี่หนุ่มถ่ายแบบนี้ทุกคนแต่อยู่ที่ว่าคนไหนนิสัยยังไงแค่นั้นเอง ใครแอบถ่ายเหมือนรู้อนาคตเลย